ถ้าหลวงตาเนี่ยถ้าเป็นหลวงตานะหลวงตาสึกไปมีดีกว่า มันทำร้ายตัวเองนั่นน่ะทำลายตัวเองอย่างมากแล้วมาบวชเป็นพระไปทำอย่างนั้น ไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปไม่มีความละอายแก่ใจไม่มีทางที่จะบวชเป็นเข้าไปสู่หลักธรรมได้ เพราะธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของเลิศของ ละเอียดเรื่องอารมณ์มากๆเพื่อแก้ไขจิตใจจริงไหม อ่าฮะ นะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางหรอกมีคนดูไหมเนี่ย
สองสองร้อยครับหลวงตาครับ
เอานึกว่าสิบเก้าคน ฮะ ฮะ ทุกวันนี้ก็มีแต่ปัญหาเนี่ยเพราะคนเขาไม่เนี่ยพูดแต่เรื่องธรรมะใครก็อ้างแต่พระไตรปิฎก แต่ไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกนะไอ้พวกที่อ้างอยู่เนี่ย อ่านบเดียวบดาว นะ ไม่ไม่ลึกซึ้งอ่ะ ต้องศึกษาหลายๆด้านเลยนะ ว่าศาสนาพุทธเนื้อแท้เนี่ยเขาสอนอะไร อันนี้ไปสอนสร้างพญานาคไง ฮะ มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นมีแต่สอนกันให้ยึดทั้งนั้นอ่ะ ฮะ อย่าลืมนะศาสนาพุทธสอนเรื่อง อนัตตา สอนเรื่องสุญญตา สอนเรื่องทุกข์ความดับทุกข์ สอนตัดภพสัตว์ชาติอันนี้ไปสอนเพื่อจะหาภพหาชาติจะหาเมียเลยสิ ฮะจะกลับไปสู่อย่างนั้นเหรอ ฮะ ทุกวันนี้มันไม่เข้าใจจริงๆอะนะในในศาสนาพุทธหลวงตาพูดตลอดวันนั้นที่ไปออกท็อปนิวนะ หลวงตาพูดถึงอเทวนิยมกับเทวนิยม ศาสนาพุทธเราเป็นอเทวนิยม นะ ไม่ใช่เทวนิยมก็คือ เราไม่ได้ขอให้ดลบันดาลไงผู้ผู้ศาสนาพุทธเราสอนถึงเรื่องกรรม ทำดีๆทำชั่วๆอ่าไม่ใช่ทำดีได้ดีตัดได้ออกไปเลยทำดีๆทำชั่วๆ ทำขณะไหนวันไหนวินาทีไหนมันก็ชั่วถ้าทำชั่ว ทำดีนี่คนไม่เห็นมันก็ดี เหมือนหลวงตาบอกเมื่อมึงทำดีแล้วคนไม่ยกย่องความดีมึงหายไปไม่ไม่หายหรอก ฮะ นี่ศาสนาพุทธเราสอนแค่นี้ ฮะ อันนี้โอ้บวชมาไลฟ์สดด่าคนอื่นอยู่ก็มี นั่นเหลือเฉพาะกิจว่า บวชมาเพื่อจะมาลบกันว่างั้นโอ้โหดูสิ ศาสนาพุทธเขาสอนมาลบกับตัวเองวันนี้เนี่ยถ้าหลวงตาเนี่ยถ้ามันไม่อยากมาสัมภาษณ์หลวงตาหลวงตาพูดให้ฟังในหลักการนะไม่อยากพูดหรอกเรื่องเนี้ย นะ จริงไหม อ่า เนี่ยเห็นไหมเขาตั้งเป็นซีรีส์เกาหลีเลยนะเนี่ย เห็นไหม มา นายตัวร้าย นะโอ้ยายชีตัวร้ายกับนายหัวโล้น <laughs> โอ้ยเล่นเลย แล้วก็เพิ่งมีศัพท์แปลกๆอ่ะ ขอดูโนอะไร นาคีน้อยวะ ต่อไปเนี่ยโอ้โหมีศัพท์ใหม่แล้วนะ พระไปขอดูนาคีน้อยชี <laughs> อะไรชีเลี้ยงนาคีน้อยเหรอ มันเกินไปแหละทุกคนหน้าด้านหน้าทนมากๆนะ พระเราไม่มีความละอายใจนะ หลอกลวงโกหกโยมเขา ฮะ แล้วสันดานอย่างเงี้ยอย่าไปพูดถึงเรื่องธรรมะเลย ถ้ายังโกหกอยู่ นะ การโกหกนี่แหละ เป็นตัวกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ความเป็นคนก็ไม่เต็มถ้าโกหกกลายเป็นสัตว์เลย จริง นะ จำไว้มึงโกหกครั้งหนึ่งนะ นะ การกระทำของมึง หรือคำพูดของมึงเนี่ยจะถูกสงสัยไปตลอดชีวิตถ้ามึงโกหกเมียมึงเนี่ยเอาสิ เพราะมึงทำเองให้เสื่อมเอง ฮะ อย่าเรียกว่ากรรม มา ใครจะไปเชื่อได้ล่ะทีเนี้ย อะ ถ้าหลวงตาพูดตรงอ่ะใช่ไหมสอนถูกสอนตรงเกินไปคนโง่ก็รับไม่ได้อีกแล้ว ฮะพระองค์นี้พูด ฮะ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ นะอยู่ใครอยู่มันอย่ามายุ่งกับกูเลยกูว่านะ ฮะ น่าอายมาก นะ พระไปทำอย่างนั้นยิ่งเนี่ยอยู่แถวๆช่องเม็กนี่ก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวพระตีกันแย่งผู้หญิงที่หลวงตาพูดนะ เมื่อหกเจ็ดปีก่อนนะนะเรื่อยเลยเนี่ยเผากุฏิกันก็มี เพื่อจะไล่กันหนี อะ จริง แย่งแม่ชีกันเนี่ย ไม่ใช่แม่ชีแม่ชีโกนหัวนะแม่ชีพราหมณ์ ฮะ ตีกันต้องส่งโรงพยาบาลก็มี จริงไหมตำรวจ ปีนั้นอ่ะ มันน่าไม่อาย นะ บางคนบวชมานี่ถ้าเก็บเงินได้สักแสนหนึ่งนะจะสึกไป ขายก๋วยเตี๋ยว ไปลงทุนนะลงดูที่มันบวชมาหาเงินแล้วนะ ฮะ มันไม่ได้บวชหวังเพื่อจะพ้นทุกข์เพื่อศีลธรรมทั้ง มันเจตนาต่างกันเนาะอ่านะเห็นไหม หลวงตาก็เลยว่าการบวชการอะไรก็ตามแม้แต่โยมเข้าวัดก็ตามถ้ามีไปเจตนาไปหวังอย่างอื่นแล้วก็จบเลยชีวิตเนี้ย นะทำลายตัวเองเลยนะ นะ อ่ามาแสวงหาอะไรก็ไม่รู้หลวงตาเนี่ยนะได้เงินมาหลวงตาเขาเอาไปทำประโยชน์นะ ฮะมา อย่าลืมนะ อ่ะ ไม่เก็บไว้หรอกพระวัดนี้ไม่ให้มีเงิน ฮะ ไม่เลยหลวงตานี่กล้าพูดเลยไม่สะสม ฮะ มีก็ถ้ามันเหลือเฟือจริงๆอ่ะถ้ามันเหลือใช้ ที่อยู่ในวัดก็เอาไปทำสาธารณประโยชน์ให้โรงเรียนมั่ง ฮะ ให้โรงพยาบาลมั่งนะ ให้ ผู้เปราะบางมั่ง เห็นไหม เอาไปทำประโยชน์ นะ ไม่ให้มีเงินเก็บพระวันนี้ไม่มีเงินเก็บ แม้แต่ตัวหลวงตาเองก็ตาม ฮะ ไม่มีเงินเก็บมีแต่เงินฝาก หลวงตาเปิดบัญชีเดียวเนี่ย ฮะ ตรวจสอบได้เลยไม่มีเงิน นะ เพราะว่าเงินที่โอนเข้าบัญชีหลวงตาเนี่ยไม่ใช่หลวงตาเป็นคนไปเบิกนะมีโยมไปเบิกนะ โยมที่วัดนี่แหละ ไปเบิกแล้วเขาก็เอาเงินเนี้ย มาใช้ในวัดหลวงตาไม่ได้ไปยุ่งนะ จะบอกให้ ตอนเช้าเนี่ยเอมก็ไปฮะ มาแล้วอ่าเอาเข้าครัวบ้างเอาเข้ากองทุนในวัดเนี่ยเพื่อจะบริหาร นะ หลวงตานี่เป็นแค่คนถือบัญชีนะ นะจะบอกให้ นะ ถ้าโยมเอามาถวายหลวงตาปุ๊บนี่ถ้ามันมีหลวงตาก็เออคนใดเดือดร้อนหลวงตาก็ให้ไป เห็นไหม อ่า องค์กรไหน อ่ะ เห็นไหม ถ้าสะสมเงินทอนไม่มากๆเนี่ยใจมันออกเรียกว่าปัจจัยปัจจัยออกจากพระ ปัจจัยออกจากความเป็นพระความมนะความเป็นสมณะสารูป เห็นไหม ใครจะว่ายังไงก็ว่าไปเถอะ แต่ความดีความงามเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราอะนะ เราไม่ได้ไปหวังออกไปทางโลกเราหวังเพื่อจะพ้นทุกข์อย่างเดียวมุ่งมั่นไปสู่ทางนิพพานอย่างเดียว ไม่มีโอกาสที่จะกลับออกไปอย่างเงี้ยเรามันจะมีมาทำไมอ่ะพวกเนี้ยสิ่งพวกเนี้ยจริงไหม อ่า อย่างเขาบอกว่าหลวงตานี่กินหรูอยู่สบายมาดูเลยกูกินเนี่ยน้ำพริก มะเขือไม่กี่แล้วล่ะมึงจะทำมาหรูขนาดไหนกูกินแค่เนี้ย นะ อ่ะอยู่สบายอย่างเงี้ยมึงมาดูที่ที่นอนกูมาดู กูนอนตรงไหนก็ได้ ฮะ กูเนี่ยเป็นพระที่ยากจนที่สุด กูจะบอกให้ นะ กล้าพูดเลย นะแล้วก็พูดจริงด้วยพระองค์เนี้ย นะ ไม่ให้เหลือ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ทำ สิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์ไม่ทำ สิ่งไหนเป็นโทษไม่ทำ นะ เพราะฉะนั้นอ่ะเป็นพระเป็นเจ้าเป็นสงฆ์เนี่ยเป็นสมณสารูปเนี่ยมันต้องมีความงดงามในศีล อ่ะ เมื่อมีศีลมันก็มีธรรมะแค่นั้นแหละคนนะ มีหิริโอตตัปปะมีความเกรงกลัวต่อบาปละอายแก่ใจนะ เนี่ยฝากไว้นะ อันไหนไม่ดีมันงามไม่งามก็อย่าทำนะ พระเจ้าประสงค์เราก็นะ แม่ชีก็เหมือนกัน นะอย่าไปยุ่งกับพระนัก นะ เนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แม่ชีเกือบสี่ร้อยนะ และชีพราหมณ์อีกเป็นร้อยนะสี่ร้อยกว่านะผู้หญิงกูไม่เห็นมันมาคุยเรื่องโยคีน้อยกับกูเลยโนคีน้อยอะไรเนี่ยนาคีน้อย ฮะ มีแต่ความความเคารพ เห็นไหม ฮะ งดงามในศีลในธรรม งามใน กิริยามารยาท แม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ไม่มีหรอก เรื่องพวกนี้ ฮะ ถ้ามีก็สึกไป อย่ามาทำให้แม่แปดเปื้อนตัวเอง ถ้าอยากมีผัวก็พระก็เหมือนกันถ้าอยากมีเมียก็สึกไป เขาไม่ว่าหรอกมึงจะมีกี่คนนะนะ อย่ามาทำอยู่ในเนี้ยฮะ จริงไหมล่ะ เออมันน่าอายมากๆนะ เออ จะบอกให้ ความงดงามแห่งศีลแห่งธรรมเนี่ย มันต้องเกิดขึ้นสู่จิตสู่ใจผู้พวกนั้นได้แน่นอน อ่ะอ่า เพราะฉะนั้น อ่าพวกเราเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าพูดถึงอะแนะนำให้มีสติมีปัญญาเกิดขึ้นหน่อย